มา เฮ้ยพี่ พี่แจ๊ดพี่แจ๊ดใจเย็นพี่แจ๊ด พี่แจ๊ดชวนเชื่อ พี่แจ๊ดเราไม่มีสาวสกอยเลยอะว่าไงพี่หมู
เฮ้ย เฮ้ยรถนายมันทางวิบากอ่ะต้องรถทางเรียบ
เฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าขี่กันไม่มันมันต้องหาชะก้อย
ขี่สาวๆดีกว่า
เออเฮ้ย
เฮ้ยสมัยนี้ต้องขี่หนุ่มว่ะเพื่อน
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
ผู้หญิงชะก้อยชะก้อยเนี่ยชะก้อยเฮ้ยนู่น โอ้โหพี่แจ๊ด เดี๋ยวมึงยังไง อะ คนไหนดีพี่โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวกู
อายุรวมกันที่สองร้อยป่ะวะ
เดี๋ยวกูเกี่ยวกางเกงเขียวอ่ะ
มาเกงเขียว เฮ้ยหาชะก้อยนะไม่ใช่หาแม่
มันหายากเว้ย
ผมรู้แล้วพี่ถ้าเก๋งเขียวขึ้นไปไหนส่งวัด
เฮ้ยแต่ผมว่าลูกพี่ตาถึงนะอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะหาไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยที่กล้ามานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของเราอ่ะ มีแต่คนแลอะไรอย่างเงี้ย
ลองสักครั้งจะติดใจ
ลองแล้วแพ้
พี่ พี่ผมแถมกางเกงชมพูให้คนข้างหลังพี่เบิ้ลไปเลย
เฮ้ยแต่อย่า
ใครกล้าใส่ว่าเกงชมพูเสื้อส้ม
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าปิดอย่าปิดไฟนะเดี๋ยวมองไม่เห็น
คิดไงวะ อ้าวพี่ไปเกี่ยวมาเลยไปพี่แจ๊ดไปนำอ้าวยกล้อพี่ยกล้อไปโอ้ย
อ่า
ไปเลย ไป
ตายแล้วซ้อนสองใครจะซ้อนหน้าพี่อ่ะน้องไหมอ่ะน้องมาข้างหลังมาแล้ว เอาไป
อ่ะไป
จริงไหมคะพี่คะ